สวัสดีทุกคนคือตอนนี้เนี่ยเราอยู่ใน map Draw and Switch ซึ่งใน map เนี้ยมันก็จะเป็น map วาดรูป จะสังเกตเห็นว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมีการจับคู่กันนั่งวาดรูปด้วยกันนะ อย่างคู่นี้ก็จับคู่กันเพื่อนั่งวาดรูปทำไมใน map นี้ถึงต้องจับคู่กันวาดรูป ก็เพราะว่ามันเป็น map ที่ให้เราสลับกันวาดรูป ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องหาคู่ก่อนแม่นี่ไงเบคอนว่างมาเบคอนเรากับนายนายจะจับคู่กับเราไหมโอเค แล้วคราวนี้มันก็จะให้เราเลือกว่าเราอะจะวาดอะไร เดี๋ยวพี่นิววาดเป็นซานต้ากันแล้วกันนะ สมมติพี่นิวเลือกเป็นทีมซานต้าเราก็ต้องวาดซานต้า จะสังเกตว่ามันจะมีเวลา 80 วิพอหมดเวลา 80 วิเนี่ยมันก็จะสลับรูปซานต้าเราเนี่ยไปให้เพื่อนเรา และรูปเพื่อนเราเนี่ยก็จะมาอยู่กับเราอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน ก็น่าจะมีที่แบบว่าบางคนเคยเล่นแล้ว เดี๋ยวเรามาแบบว่าทำการวาด ซานต้าก่อนกันแล้วกันนะทุกคนเนาะบอกก่อนนะว่าพี่นิวเนี่ยเป็นคนที่ วาดรูปนะวาดรูปไม่สวยนะ ซึ่งซานต้าเราเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนเป็นหมวกซานตาคลอสใช่ไหมฟืบ หมวกซานตาคลอสแบบนี้แล้วก็ต้องวาดข้างในนี้ให้มันเป็นเหมือนเป็นหมวกซานตาคลอสฟืบเฮ้ยมันเหลือเวลา 20 วิอ่ะไม่นะ ถ้าเกิดเราวาดไม่เสร็จเนี่ยเราก็ต้องให้เพื่อนเราวาดต่อฟืบอันนี้ก็เป็นกลมๆตรงหมวกซานตาคลอสตอนนี้เหลือเวลา 8 วิโอ้ my god เหลือเวลา 8 วิซานต้าซานต้าเราเริ่มมาแล้วต้องมีหนวดซานต้าต้องมีหนวด แต่ว่าตอนนี้มันจะไม่ทันแล้วไงปี อะไรเนี่ย soccer goal ผู้รักษาประตูอ่ะเดี๋ยวนะแป๊บนึงคือเพื่อนเราวาดผู้รักษาประตูอย่างนั้นเหรอเอ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> เราลบได้ไหมเราลบแล้วเราวาดให้ใหม่ได้ไหมเราลบแล้วเราวาดให้ใหม่ดีกว่าเพื่อน เพราะว่าเพื่อนวาดอะไรของเพื่อนเนี่ยเพื่อนวาดโกแบบนี้อันนี้โกนะ อันนี้คือโกประตูบอลนะ ฟืบแล้วก็เหมือนเป็นโกเป็นตาข่ายอะไรอย่างเงี้ยอาจจะวาดไม่สวยนะทุกคนนะ เพราะว่าเวลามันจำกัดมากเลย วาดคนนะวาดคนนี่วาดคน อันนี้คือคนแล้วกันเนาะคนนะคนนี่คนนี่ <laughs> อันนี้คือคน อันนี้คือโกใช่ไหมแล้วก็วาดตาสองจาจุดๆแบบนี้ มันเหลือ 18 วิแล้วตอนนี้ เดี๋ยวนะต้องวาดลูกบอลด้วย ลูกบอล ลูกบอล ลูกบอลมันจะเป็นแนวไหนเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึง ลูกบอล อันนี้คือลูกบอลนะลูกบอล เฮ้ยมันจะสวิตช์แล้ว มันจะสวิตช์แล้ว เดี๋ยวมันต้องมีสีดำ มันต้องมีสีดำเฮ้ยเดี๋ยวนะ โอ้เปลี่ยนอีกแล้ว โอเคมาแล้วตอนนี้เพื่อนเราก็วาดซานต้ามาให้ คือมันดูเละมาก <laughs> ทำไมเพื่อนเราคนนี้มันดูเละเทะจังเลยอะเพื่อน คือจะบอกว่าพี่นิวไปไม่ถูกเลยคราวนี้ต่อไปก็จะเป็นหนวด เป็นหนวดซานต้าใช่ปะแล้วก็ทำการแบบว่าหนวด อันนี้คือหนวดซานต้าซานต้าต้องมีหนวด นี่คือลูกตา ลูกตา ลูกตามา <laughs> ตรงนี้ก็จะว่าเป็นแบบตัดเส้นหน่อย ตัดเส้น ตัดเส้นให้รู้ว่าตรงนี้คือหนวดซานต้านะ คือแบบซานต้าให้มันแบบดูดีสักหน่อยดิลูกตามันแบบดูแปลกๆอ่ะเป็นคนที่วาดรูปไม่สวยนะทุกคนนะ บอกไว้ก่อนนะซานต้าเราน่ากลัวมากนะดูหมวกดิ นี่มันซานต้าหรือซาตานก็ไม่รู้เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวมันออกแนวซาตานมากกว่า <laughs> เปลี่ยน เพื่อนนี่เพื่อนวาดอะไรมาเนี่ยรู้สึกว่าเพื่อนคนนี้เราวาดมั่วสุดๆไปเลยอะนี่ภาษาเขียนไปเลย what มันคืออะไร what that ทำไมเพื่อนเราวาดเละกว่าเดิมล่ะเพื่อนเดี๋ยวเรามาลุ้นซานตาคลอสแล้วกันดีกว่านะว่าจะออกเป็นยังไงขณะที่พี่นิวก็ไม่รู้จะไปต่อไงเนี่ยเราก็แบบว่าได้แต่แบบ ทำหน้าสงสัยว่า what หมดเวลาอ๋อหมดเวลาแล้วโอเคสลับกันแค่นั้นแล้วคือยังไงเนี่ยถ้าเกิดหมดเวลาแบบเนี้ยเราจะได้แต้มมากี่แต้มเนี่ยพอมาดูผลงานตรงนี้คือแบบว่าสวยมากนี่มีการโชว์ผล <laughs> โอเคพี่นิวว่าเราเห็นผลงานแล้วแหละอ๋อถ้าเกิดหมดรอบเนี่ยผลงานเราจะมาโชว์แบบนี้อ๋อเหมือนกับว่าต้องให้คนมากดถูกใจปะเนี่ยอันนี้คือผลงานที่เป็นแบบว่าผู้รักษาประตูของเพื่อนเราที่จับคู่กับเราอะส่วนนี้คือซานต้า <laughs> ทำไมซานต้าเราเป็นแบบเนี้ย ในขณะที่รูปร่างคนอื่นนั้นโอ้โหคนนี้คือแบบว่าน่ารักเวอร์กระต่ายใส่มงเหรอเราสามารถกดถูกใจให้ได้ไหมอ๋อนี่ไงกดถูกใจได้โอ้คนนี้ก็วาดเป็ดในน้ำมีหัวใจโอ้โหแล้วคราวนี้เดี๋ยวเรามาจับคู่กับผู้หญิงคนนี้ดีกว่านะเขาอาจจะวาดสวยกว่าเบคอนเมื่อกี้หรือเปล่ามันก็มีให้เราเลือกนะวาดใครดีอะวาดบอดี้การ์ดแล้วกันเนาะมาบอดี้การ์ดมาบอดี้การ์ดก็คือผู้รักษาความปลอดภัยอะไรประมาณนั้นน่ะแต่ว่าพี่นิวเนี่ยจะวาดเป็นเหมือนกับว่าเป็นบอดี้การ์ดแบบสุดหล่ออะไรอย่างงี้นะเราจะวาดแบบหล่อๆหน่อยนะประมาณนี้ก็ทำการแบบว่านี่อันนี้คือผมเข้าไป จะบอกว่าทรงผมก็ต้องหล่อๆเท่ๆหน่อยครับผมบอดี้การ์ดก็ต้องมีแว่นบอดี้การ์ดคือแบบว่าเด่นๆเลยคือแบบก็ต้องมีแว่นนะจะบอกว่าแว่นจะวาดยังไงดีให้มันแบบดูไม่เป็นเด็กเนิร์ดอะ <laughs> วาดมันก็เป็นเด็กเนิร์ดอยู่ดีอะทุกคนแล้วเราก็เติมความเงาให้กับแว่นไปหน่อยฟืบฟืบ แว่นแบบแว่นมีความเงาอะไรอย่างงี้มันก็ต้องมีแบบจมูกอะไรอย่างงี้ปากมาปากมานี่มันบอดี้การ์ดหรืออะไรก็ไม่รู้เนี่ยอะตอนนี้เราวาดได้แค่ส่วนหัวนะมาเปลี่ยนแล้วฮะอะไรอะเพื่อนอะไรอะ weightlifter คือนักยกน้ำหนักแล้วเพื่อนเราวาดอะไรมาเนี่ยดูดิเพื่อนเราวาดมาตรงมุมแบบเนี้ยสวยเชียแต่ว่า weightlifter คือ เหมือนกับว่าเป็นเหมือนนักยกน้ำหนักอะทุกคนนะเราก็ต้องแบบว่าวาดที่ยกน้ำหนักแบบนี้สิใช่ไหมเนี่ยเราก็ต้องวาดที่ยกน้ำหนักแบบนี้ แล้วเพื่อนเราไปวาดอะไรอะแล้วคือยังไงเนี่ยเดี๋ยวนะแล้วต่อไปเราก็ทำการวาดเหมือนเป็นตัวคนแบบตัวคนยกน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วาดให้แบบมีกล้ามหน่อยมีกล้ามนี่มีกล้ามมีกล้ามนี่คือกล้ามนี่คือกล้าม กล้ามมาแล้วกล้ามมาแล้วโอ้โอเคปึ๊บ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  six pack six pack six pack มา six pack เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนโอ้บอดี้การ์ด <laughs> นี่มันบอดี้การ์ดหรือ call center เนี่ย ไปไม่ถูกเลยคราวนี้บอดี้การ์ดเราวาดแบบวาดเป็นเน็กไทไหมเป็นเน็กไทอะไรอย่างเงี้ยส่วนตรงนี้ก็ลบไปก่อนลบไปก่อนอันนี้ให้มันเหมือนแบบว่าให้เหมือนกับว่าตรงเนี้ยเป็นเน็กไทนะทุกคนนะเป็นเน็กไท ไปไปมามามันเหมือนไอเนี่ยเหมือนพนักงานเสิร์ฟอาหารน่ะทุกคนมันออกแนวแบบพนักงานเสิร์ฟอาหารยังไงก็ไม่รู้อะชีวิตเราโอ้โหนี่นะนี่มันคือบอดี้การ์ดจริงปะเนี่ยอ่ะแล้วตอนนี้กำลังจะสลับไปมาวู้โอ้ยเพื่อนเราวาดมีจินตนาการมีการแบบว่าใส่เอฟเฟกต์สีเหลืองแดงเข้าไปเหมือนกำลังยกน้ำหนักอะ อะไรแบบเนี้ยนี่ว่านะนักยกน้ำหนักเนี่ยเหมือนกว่าบอดี้การ์ดเราอีก <laughs> คือตอนนี้เพื่อนเราก็วาดแบบวาดโอเคแล้วไงเราจะเติมอะไรเข้าไปดีอะเดี๋ยวใส่คำนี้เข้าไปดีกว่านะแบบคำแบบเป็นคำกรี๊ดอะไรเงี้ย ARGG อะไรเงี้ยเหมือนกรี๊ดอะ อะไรเงี้ยยกน้ำหนักอะโอเคสวยงามเพราะว่าไม่รู้จะเติมอะไรเข้าไปแล้วทุกคนถ้าเกิดเราเติมเข้าไปอีกเนี่ยมันจะไม่สวยไงนี่ว่าดูโอเคนะมันดูแบบดูเป็นศิลปะดีอะมันดูแบบดูมีความเป็นศิลปะทุกคนหมดเวลาโอเคหมดเวลาแล้วมาดูผลงานกัน นี่คือบอดี้การ์ดเหมือนบอดี้การ์ดอยากกินโดนัทน่ะสรุปแล้วมันคือบอดี้การ์ดหรือว่าพนักงานเสิร์ฟอะแต่มันก็ดูสวยนะจะว่าไปเพื่อนเราวาดโดนัทสวยมากเลยอะ นี่อันนี้คือผลงานนักยกน้ำหนักนะทุกคนมันก็ดูโอเคนะว่าไปนะไหนขอไปส่องของเพื่อนหน่อยดิอุ๊ยคนนี้วาดอะไรเนี่ยหมาปักหรือกระต่ายเนี่ยว่าสวยอะกดใจให้ได้ไหมแล้วดูเพื่อนคนนี้วาดสิวาดเป็น mermaid แอเรียลอะแล้ววาดสวยซะด้วยขอกดหัวใจให้หน่อยนะสวยมากธีมต่อไปหุยมี The Hulk ด้วยอะมีลิงเดี๋ยวนะวาด The Hulk ดีกว่า The Hulk The Hulk The Hulk ที่เป็นตัวอยู่ในอเวนเจอร์ทุกคนเป็นตัวเขียวๆอะเดี๋ยวเรามาทำการวาด The Hulk กัน วาดไม่ค่อยเก่งนะอันนี้ก็จะเป็นแบบเป็นกล้ามนะนี่อันนี้คือแบบกล้าม The Hulk นะ กล้ามมาแล้วกล้ามมาแล้ว The Hulk The Hulk คือจะบอกว่า The Hulk เขาจะเป็นแบบตัวแบบกล้ามใหญ่ๆอะไรอย่างงี้นะ The Hulk ของเราต้องมีซิกแพค ซิกแพคก็วาดไม่ค่อยเป็นผม The Hulk เป็นยังไงผม The Hulk ก็ประมาณนี้ทุกคนแล้วผม The Hulk ก็เป็นแบบสีดำๆวาดไปก่อนตอนนี้เหลือ25วิจะสลับไปกับเพื่อนแล้วโอ้วาดไปฟื้นแบบนี้ เดี๋ยวนะเราต้องทาตัวเขียวด้วยใช่ต้องทาตัวเขียวสำคัญเลยคือต้องตัวเขียวนะทุกคนนะแต่ว่าตอนนี้จะสลับไปกับเพื่อนเราแล้ว เหลือแค่3 2 1 0เอาเพื่อนโอ้อะไรอะ clown ที่แปลว่าตัวตลกอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวนะคือตอนนี้เพื่อนเราแบบวาดตัวตลกใช่ไหมก็คือกำลังงงว่าแล้วตัวตลกมันจะออกมาเป็นยังไงอ๋อมันต้องมีหมวกมีอย่างงี้ป้าตัวตลก <laughs> ไม่รู้ว่าเราวาดตามจินตนาการแล้วก็แล้วกันเนาะออกแนวแบบตัวตลกอะไรอย่างเงี้ย หน้าตามันต้องมีจมูกสีแดงใช่ใช่ตัวตลกนะจุดเด่นคือแบบว่าจุดเด่นคือแบบต้องมีแบบจมูกสีแดงแบบนี้ ตัวตลกแล้วตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นหมวกหมวกตัวตลกอะไรอย่างงี้นะแล้วก็วาดไปคือหมวกตัวตลกแล้วตอนนี้กำลังจะสลับไปที่ของเรามาดู ใช้คนละสีเหรอเพื่อนเพื่อนจะบอกว่าเพื่อนเราแบบทาสี The Hulk ได้แบบคนละเฉดสีมากเดี๋ยวเราค่อยมาวาดเส้นใหม่นะทุกคนนะตอนนี้เราก็แบบทาตัวไปก่อนฟืบเราค่อยมาวาดเส้นทับใหม่ฟืบจะได้รู้ว่าเนี่ยคือกล้ามของ The Hulk ฟืบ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 กล้ามกล้ามกล้ามหน้าท้องฟืบฟืบจะหมดเวลาแล้วทุกคนเหลือ10วิจะสลับไปกับเพื่อนเราแล้วเดี๋ยวนะเอาหน้าตา The Hulk ก่อนหน้าตา The Hulk คือหัว The Hulk ก็ต้องเขียวป่ะเพื่อระบายต่อให้ด้วยนะเพื่อนนะแต่ว่าอย่าระบายเละนะเพื่อนนะโอเคเปลี่ยนแล้ว แล้วอันเนี้ยคือแบบว่าเพื่อนเราวาดมาของเพื่อนได้เป็นตัวตลกใช่ไหมแล้วเพื่อนก็ทำการวาดเพิ่มเข้ามาไอ้ดำๆเนี้ยคืออะไรก่อนไม่รู้เหมือนกันนะทะเลเหรอทะเลน้ำโคลนอย่างงี้ป่ะเราก็ทำการแบบว่าเติมเติมให้เพื่อนไปนะแล้วก็ตกแต่งแบบบิบบิบบับเข้าไปอะไรอย่างงี้เหมือนเป็นทะเลโคลนอย่างงี้ป่ะขำไง555อะไรอย่างเงี้ยตัวตลกไง555อย่างเงี้ยขำแบบคนไทยก็มานะ555เพื่อนจะงงว่าอะไร555เพราะว่าคนไทยเวลาขำเนี่ย555นะนี่เหมือนกับว่าตลกไงตลกก็ต้องขำว่ารอบนี้น่าจะหมดเวลานะไม่น่าสลับแล้วโอเคหมดเวลามาดูสภาพ The Hulk เรากันว่าจะออกมาเป็นแบบไหน โอ้นี่คือ The Hulk อุ้ยโอ้ยใช้ได้อยู่นะใช้ไปไหนอะ <laughs> จะบอกว่าเพื่อนเราอ่ะก็มีการแบบว่าระบายสีตรงหน้า The Hulk เพิ่มเข้าไปนะแล้วก็มีการวาดดวงอาทิตย์วาดก้อนเมฆท้องฟ้าส่วนเรานี่ก็ประมาณนี้เลยทุกคนตัวตลกนะขำ555อะไรประมาณนี้ <laughs> ก็คือตั้งแต่เล่นมานี่คือยังไม่ได้หัวใจสักดวงเดียวทุกคนเนี่ยเห็นไหมหัวใจยังเป็นศูนย์อยู่เลยกดไลค์ให้ได้นะกดไลค์ให้ได้นะเอ้ยมีคนไลค์ให้ด้วยอ่ะอุ้ยขอบคุณนายมากเลยนะนี่นายหมวกดำชุดทองคนเนี้ยรู้สึกว่ามีคนกดหัวใจอีกแล้วโอ้โหมีคนกดหัวใจให้รัวๆเลยทุกคนเนี่ยโอ้โหขอบคุณมากเลยถ้าเกิดอยากเข้ามาเล่นก็ลองเข้ามาเล่นกันได้นะสนุกมากกับแบบนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่าของเพื่อนเละเทะเนี่ยก็อาจจะมีตีกันได้วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะทุกคนบ๊ายบายค่ะจุ๊บๆเดี๋ยวกลับไปดูภาพวาดเราดิโว้ขึ้นมา15หัวใจเหรอแสดงว่าเพื่อนเรากดรัวๆเลยดิอ๋อนี่ไงอ๋ออย่างเพื่อนคนนี้ก็กำลังกดรัวๆให้เราโอ้โหขอบคุณมากเพื่อนขอบคุณมากขอบคุณมากโอ้โหกดรัวไม่หยุดเลยโอ้โหเพื่อนคนนี้วาดสวยมากนี่ไงกดหัวใจรัวๆให้เลยอ๋อมันสามารถกดหัวใจรัวๆให้ได้ทุกคนว้าว